สวัสดีครับทุกคน
ซื้อมาแล้วก็ทำมา
ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวเที่ยงกันนะตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว
ก็ไปซื้อมาแล้วก็
เมนูวันนี้ก็จะมีส้มตำแล้วก็แมลงนู่นนี่นั่นนะครับทุกคน
แล้วก็
เอามากินข้าวด้วยกัน
ไปก่อนถ่ายเลย
คนก็มาชิม
สวัสดีครับทุกท่านเราก็
อร่อย
จะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะพี่น้อง ก็มีโกโกวานะท่านผู้ชม
มันได้สวยกินแล้ว
ก็มี ทางปอนนะ
ป้าตำหุงนัวหนัง
มากินข้าวเมนูอะไรบ้างวันนี้โอ้โห หลายอย่างเลยเฮ้ย ข้าวหลายอย่างวันนี้ ก็เมื่อกี้เรียกคุณแม่มากินด้วยอยู่คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกินแล้ว
ป้ากินเนี่ย
นะ น้องปอนไม่กินเหรอ
กิน
ทำกินก่อน ก่อนไม่กินเลยนะท่านก่อนงดอาหาร
กิน
เห็นว่าจะลดหุ่นนะท่านผู้ชม
ไม่ลด อยู่ตลาดกุสุมานแพงมากเลยลูกค้า เขาซื้อเป็นลูก
มาทานข้าวด้วยกันนะท่านผู้ชม
ลูก20 ถ้าตลาดอื่นอ่ะลูกละ10 บาท มันบ่แซ่บ
ตลาดนัด
มันบ่แซ่บแล้วลูกละ10บาท มันฝาด
มาทุกท่านกินข้าว กินข้าวเฮ้ยกินข้าว
ตอนนี้ยังไม่โยนทิ้งอ่ะ
กินข้าวกินเที่ยงด้วยกันนะทุกคน
มันก็ตัก
ใช
กินเข้าไปใน
่
เราลุ้นว่าช่วงบ่ายมีใครมาจะเอ๋เราหรือเปล่า
คอ
น่าจะมีนะ
มีนะท่านผู้ชม
มีแน่แต่ว่าเราดู
ต้องกินข้าวอิ่มไหมวันนี้ ต้องกินให้อิ่มใช่ไหมตอนเย็นไม่มีอะไรเนาะ
เนี่ยตอนเย็น
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
จะได้อัดเต็มที่นะ
น่าจะรอพวกปีใหม่
มีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ถ้ามีแล้วไม่แค่สองคำพอ
ไม่มี
กินไอ้ป้อนอาหารกินเลย
ใส่ปกก่อนเดี๋ยวมาใส่ปกเลย
ผมไม่ไปเลยนะ
ช่องเจ้าปล่อยอีก3 ปีนึงก็ได้
ต่อให้ก่อน กินหมูนะพี่น้อง มากินข้าวทุกท่าน
อ้าวนึกว่าแม่เข้าบ้านแล้ว ยังบอก
มาจากอาจารย์ของน้าบ่าวของคุณแม่ว่านะคะ
อืม
เป็นวันพุธ3 ค่ำนะคะ
อืม
ช่วงเสาร์ได้หันละ
วันพุธ3 ค่ำวันพุธจะถึงนี่บอก
จ้าวันพุธ3 ค่ำ2 ค่ำก็ไม่เป็น1 ค่ำก็ไม่เป็นต้อง3 ค่ำ
วันที่ไหน
มันพูดจะถึงวันที่ไหน
วันเสาร์ อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธอีก4 วัน
พอดีงามวันพุธเอาตามที่ตะแก่เพิ่นเว้า
อืมตามเพิ่นแล้ว
อีก4 วันถึงจะยกเสาได้เนาะ
ตัวก็บอกเขาเตรียมมานั่นนะนี่บอกเล่าแล้วบอก
อืม
มาผูกเสาไว้หั่นนะ
อืม
มาล่างเสา
คุณแม่เผยกลางวงข้าว
แล้วกินอะไรนะ
ยกเสาไว้จ่อไว้ก็ได้เนาะ
กินเลย
วันหลัง
วันที่มีคนหน่อย วันนี้น่าจะไม่ไหวนะ มันต้องยกกันข้างละสอง หัวท้ายสองใส่เหมือนที่เราเคยยกนะ อะไรนี่บอล
เตรียมมาก่อน
กินดู
อะไรมันคืออะไรเนี่ยบอกเมนูชื่อมันก่อน
แกงเนื้อไง
แกงเนื้อ
ใส่ฟักทอง
นี่
เขาเรียกอะไรอ่อมเหรอ
มีอ่อมเหรอ
ก็เขาเขียนว่าอ่อม
ซื้อวะ ได้นะ
อ่ะอยู่บ้านนะเขากินแต่แกงอ่อม
ปอนเอาน้ำมา
อ่อมเครื่องในอ่อมเนื้อ
ปอนทำอ่อม เนื้อ ใส่ฟักทอง
ชิมดู
นะฮะ ครั้งแรกหรือเปล่า หลายครั้งแล้ว
เมนูนี้นะครั้งแรก
ย่างโกกอะไร
แต่ในห้องส่วนมากมีแต่อ่อมเกือบทุกวัน
แต่ส่วนมากอะที่ทำบ่อยๆจะเป็นแบบพวกอ่อมเครื่องในอ่อมเนื้อเฉยๆไม่มีฟักทอง
เนาะ นี่อ่อม นี่มันคืออะไรอ่อม
อ่อม
ไม่มันคืออะไรอ่อม
โอ้เฮารำคาญตะไนขนาดเลยเฮาเว้าอีหลีจากใจนี่เลย อีหลี
งานเข้าแล้วพี่นายงานเข้าแล้ว
บางเทื่อแล้วเว้าบ่ฮู้เรื่องเลย
โบอะไรนะ
ทุกวันหรือเปล่า
โบอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้องเสือคำนึงกินกับบัง ไปเตยกินแล้วมีเงิน มาทอดเอาเงิน อะไรมักจมฮัก น้ำหักขัวจะกินทอด
ตอนทอดจะกินคั่ว อยากกินแบบมันมีไข่นะ
มีไข่คืออันมั้ง
อย่างนะอีโกม
ถูกต้อง
กีซอนแมงกีซอน
มันมีไข่ได้หน่อย ได้กินไหม แกะแล้วนะกิน
นี่ตัวที่มันมีไข่เนี่ยอย่างนี้เนี่ย ดูนะเห็นไหมไข่ไหมเห็นไหม
ของอ้วนๆ
ท้องมันแน่นนะ
มันแข็งๆแบบนี้แหละ คุ้มค่าไฟยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ทุนคืนยัง
ไม่รู้เลย
คิดว่า
ดูค่าไฟเดือนนี้ก่อน
เจ้าก็ได้มาเยอะก็ไปฝากญาติเจ้าขายอยู่ตลาด
มันไม่พอขายหรอก
น้อยเหรอ
พอแบ่งให้มันครบคนก็พอละ นี่แบ่งยังไม่ครบกันเลย
ยังมาขายก่อนอยู่ในมือละกู
นี่นะเนี่ย
เย็นเลยถูกนะ
พระเจ้าก็จะเมือหมดแล้ววันนี้ ตัวที่มันพุงท้องใหญ่ๆแบบนี้มันมีไข่นะทุกคน ไข่เต็มเลย
เขาไปเมื่อมือเขาเคลียร์เต็มมือ
เพราะวันนี้หยุด
อืม วันพุธ ร้อยไปเลย
ปกติก็บอกกินได้แมง จิ้งหรีดตอนนี้
แพงนะในตลาดที่เขาขาย
เขาขาย20 บาทเขาขาย10 บาท
เห็นไหม ตอนที่มีงานวัดแล้วเขามาขาย
รสชาติเหมือนกินขี้ตมอ่ะ
เนี่ย
แมงมันเนี่ย